ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินซื้อของฝาก ลองไปชิมดูของฝากนะครับ ถุงกี่บาทครับ
ค่ะชิมก่อน
ถุงกี่บาทครับนี่
ถุงละ100ค่ะ
หมูหยอง
ชิมได้นะคะ
อันนี้ก็100เหรอครับ
ค่ะ
หมูทุบ
อันนี้หมูฝอยค่ะ
หมูฝอย
พี่ชิมหมูแท่งไหมตัวนี้อร่อยนะ กรอบ
ประนามตัวเองเนี่ย
งั้นเราทำถุงกี่บาท นี่นะครับ
100อันนี้200
ตั้งใจไปเดินโยมาโอ้โห
ชิมไหมคะหมูฝอย
นี่นะ
นี่ปลาหมึกค่ะ
เอาเนี่ย
อย่างเดียวเหรอคะ
ดูอย่างอื่นก่อนนะ
จะได้
อันถุง100เหรอครับนี่
ค่ะ100น้ำหนักเท่ากัน
ก่อนได้นะครับแพ็คละ100จ้ะหมูแท่งจ้ะ
แล้วเนี่ยกี่บาท
อันนี้หมูทุบผัดเผ็ด100ชิมไหมคะ
หมูทุบผัดเผ็ดแล้ว
ค่ะ
พี่ลองชิมกันได้ค่ะพี่ผ่านด้านนี้ได้นะคะ
หมูทุบมี100
อันนี้มันเก็บง่ายกว่าได้ไหมเนาะ
แล้วอันนี้เก็บสะดวกกว่าแล้วอันนี้เหมาะสำหรับกินเลยอะไรเงี้ย
ไม่เวลาเราแก่แล้วไงเวลาเราแก่เราเก็บเยอะๆอันนี้
อ๋อใช่ค่ะอันนี้เก็บง่ายกว่า
เอาเนี่ย2ถุงครับ
นี่ใช่ไหมคะ ใหม่ร้อนๆเลยค่ะ
ของทุบกิน
หมูทุบ อร่อยดี
ติดเด็ด
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ ครับ เมื่อกี้มันมีของฝาก3 อย่าง 100เดี๋ยวผมไปดูก่อนฝั่งนู้น ครับ เนี่ย3 อย่าง 100มาดูก่อน เป็นของฝาก
35นะคะพี่3 อย่าง 100เลยจ้ะ
มันเป็นอะไรครับนี่
อันนี้เป็นไส้เมี่ยงจ้ะ
อันนี้เหรอครับ
อันนี้เป็นขนมกงค่ะอันนี้จะ45ค่ะ
ขนมอะไรนะครับ
ขนมกงค่ะ
นี่เหรอชิมดูหน่อยนะ
ชิมเลยค่ะพี่
ขนมกลม เอาเมี่ยงนะเนาะหนึ่ง
ห่อเดียวนะคะ
เดี๋ยว3 ห่อ 100ใช่ไหมครับ
3 ห่อ 100เลยจ้ะพี่รวมได้ค่ะเขาเก็บมาด้วยนะคะ
นี่เป็น
สอดทอดจ้ะไม่เหม็นหืนนะคะ
แต่อันนี้ไม่มีให้ชิมใช่ไหม นี่ก็3 กล่อง 100เหรอครับ
3 กล่อง 100จ้ะ เอาพี่ลองชิมถั่วทอดก่อน
ตัว นี่อะไรครับเนี่ย
เป็นพุทราเชื่อมค่ะ ไม่มีเม็ดนะคะข้างใน
กล้วยเหรอ
กล้วย
แล้วนี่เมื่อกี้มีให้ชิมไหม
ไม่มีจ้ะ
อันนี้น่าจะอร่อยกว่าเพราะนะ
อร่อยค่ะ
อ่ะ3 อย่าง
100นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ของฝากครับ ไปครบแล้วครับถึงเวลาเดินทางต่อนะครับ โอเคครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น